ีสบายดีเพื่อสูุ้้สุขนยินดีตอนนบขอสู่ซองเบาก,กับสารเดิมจ้าข่ากันออกได้จ้ะซื่อออกไปเอาฟุ้นหิ้งว่าออกไปไหง่ายๆแต่วาช่องสี Sịp xốp Cái <laughs> nạ đậm đầy Xốp Xốp mùt và xốp ăn จะออกไปคนขี่มูอยู่นะจากสอบก็เคยแปดสิบอบเอ้ยแปสิบนี่ยสร้างขี่มูไว้สอบแล้วเศร้าห้าบาทแปดสิบสอบก็สองพัน <c oughs> าาเนาะได้ว่าไก่เติบด้วย สองสามเนาะขับรนไปทางลัดตันึออกไปนไี่เหรอวออกไปทางนาปย,ยมืดบ่ะพอดีดแล้วเขาก็ได้แนวนั่ง

ประมาณสี่สิบนาทีเลยมันหลายต่อมันมีแต่สวอยอวันรู้สึกว่านายดำดำ,ดำวะด่ะแดดเลยแดดแง่ระบว่าเ <บา S 1> ทาง่ปขบสอยบัสาม แต่ก้าน้ำมันอันนี้นั้ถือก่อนน้ำมันรถจักรอุวย,ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะซ้ำกันหมดเลยโมต่าตงกันลายต่างกันรื่นกันห้าบาทแต่ก้าวรื่นกันสิบบาท nằm mặn lại đây là cà phê thì nằm năm, bốn mươi bốn bốn mươi bốn bốn mươi bốn เ็ดคือในคีวิตอันเบิงเขาในติก๊กตอกกันเลยค่อยๆได้ห้ามรถให้ดได้ห้ามมันเลยเย็เยบข้องอยังกระซ้าอยู่เย็บกระซ่าอันหนึ่งผลอันหนึ่งโอ กำลังสิบไปสายบอกตอนนี้กำลังสิบไปสายพาชิลากาย่กีว่าบอกน้ำพัดเดนนแ้วกูต่ว่าบ้านถ้าในแหงแรก่ขนาด,ดเลยเลี้ยวไปทางด้กนแหแงกลบเือกบเดด ให้หนากะบริเวณมีสีเขียวสีแังเลยรีวิวทางออกนะแต่ก้าวในาย่ามนี่น่ะไม่ออกแน่แล้วแต่ว่ายี่นิพนโบโตกจ้าเถื่อนเนี่ย ป่าวโต๊ะเครื่อดีเยวนี่แม่ว่าแต่กระและแ้วเลยบอนหอดบอนซึมหอดพื้นดินใช่น,นะแต่ก้าวหนะไก่สงการแห่งพลโตเนาะในนี้ข้าเจ้าปลูกมาเขาโคตได้ไหม แต่ว่าป้ายังยังกับมันแปลดเว็นเราสมือนอีกข้าเจ้าตัดออกปุดเช่งหน้าพายแล้วก็นข้ากันตัดให้หัวเห็ดสวนออกปุดต่อไปกับสิโฟมีทำไม่อีกที่สุดแล้วตัวนี้หวยมาทำอิก กลับไน่อยเท็ดผวกออกไลยเท่านี้นะงามที่เท็ดออกแต่ว่าสมอสิมยอนปวมี้แล้วแต่เก้าหน่ย่างลงมาแท้วมนี้ก็ได้แล้วเท็ดผวกนะ ขี้ข้าเจ้าพาอกันนอนให้นอนหน้าใต้ไสตะเกียงม่วนเลยอหอดหวยอีกแล้วหวยที่สองแต่ว่าตอนนี้มันส่เป็นหวยใหญ่เนะเข้าไปนนันไดห้แต่เก่านะเขามาย่างเมงซอนเขามาต่อเมงซอน เขาเคยกินอยอ่เออรถใหญ่เขาก็ออกเข้าอันบักคิวไปส่งเครื่องเขายังออกครั้งนี้มือนนะ่ะจะเก่าแล้วนะไม่เธอนี้นะ บอกมีเหี่ยวกับโบได้ค่อยได้ออกไปมันไก่ไงไก่ไปวะย้อนเนอะมันโบถึงน้ำเว้ยมันกลับเสียที่ได้ยังกะ สังเขีพังกกไหมก็ยังกะแดงแหงองเบิดโอ้ยี่ขี่รถแ้้ายไปซัซองไปตลาดยำเปียเขาแล้วไปซื่อข้องของ แกเ,เขาไปคายแล้วตะกี้แกวเขาแล้วไปแต่ซับหนีไล้นะ่ะเจ็ดโมงเศร้าคุณแอดสามโมงแรงคุณเจงได้มาคอนเทนด <laughs> ตอนนี้ยังประเทศนะไรเครื่องนึง แตกต่างกันแหงเนาะกับยำนาแบดยำนี่นะแหงกระแดงแหงง่อยแนบยำนาว่าเคียวกุ้งกองเบิ้งอันนี้เขาเชี่ยวนั่น น้าน้องแสงหุ่มน้าน้องแสงน้าน้องแสงหน้าปาัญหาแต่ก็ับมันิมีเพื่อนคนหนึ่งเดี๋ยวเขาให้เข้าไปอยู่บ้านเลยกล่องกาะิื่อสั้นเลยเนี่ย เขมักม่วงโกกมานะเพราว่ามักม่กวงต่อมักม่วงนะน,น่ะปาเนอะลกขอนนีนะเมื่อนะขอเย็นเจ้ามหาละไม่คือเป็นตามี ตอนนี้ยังบริวิตบ้านเท่าสมให้แถวให้แถวน้า

หัวยสุดท้ายหอยดิซัเคต่สีหอดน้าน่ะจน,นี้เจีบยบลังก่อนกูเลยเพราะว่าตัวนี้มันสิเป็นหัวใหญ่ที่บ่อยมันต่อมันต่อกับหอยตัวนี้ กินตามแมงแค้งกันขี่รอดว่าโตน้ำหวยนี่น,น,นอ่ะรถจบตายคือแปลนแปลนวะ เดี๋ยวเดโบกามือมือ ไปทางเต็มอะข้าด้าน,น,น่นนอตยังไไปเห็นหน้าไปตะกี้แห้ง,งออย่างย่างแต่วันค่ำหอดบนไม้เก๋งย็น,นตะกี้ย่างว่ายามือ่วันเสาร์โอ,อย้ยามรุ่วันพิธเลยไงย่างมานอนไปพูด มีย mm. ่างกูชีว่ตยากๆคือมาเอายางเำนาแต่ว่าในนี้สิมีคนอยู่แต่ว่าไก่กันแห้งเดนบ่ลเขาจะยู่จุดระบอดบอลละ บนละเทียงอดนาแล้วพาไปบักครึง่งหนึงหนึ่งเลยใส่เวลาอยู่สม่มงครึง่ง ให้คุูครับลงไปไขหัวครับลงหย่ามาครับรู้สึกยังไงคะไว้หน้ามาสิหันหน้ามาสิ <c oughs> แล่นน้ำก้น พอดีสมมุ้งเครื่องเลยใชถึงได้หอดขนาดมาทางลาดเตง <c oughs> ถั่วมากองไว้มื่ว่านี่นำ้ำโอเม,มือนันนะ มันเจื่อนลงหมดแล้วเสียงยังวะวกกายตัวมุนๆนนะคนลงคนลงราจะเป็นคุณสมที่ดี อบกไปจนเพื่อเลยก็หายไปเทิงเลยเนาะฝุ่นของแค่แต่ว่าคุณตัวนี้ลงไปสิไปเอา ขี่มูต่อนะตะกี้นะสร้างข้าเจ้ารอยสอบแต่ว่าคนอื่นไปเอากระเพานากระทรมาบอกว่าได้แปดสิบสองให้ไปเอาแล้วก็ไปเอาแล้วก็พ่อเลยแหละมันลายเลยใส่ผุนลายแล้วก็ไปใส่ผุนลาย ก็สัมกันนะ่นแหละที่แท้ห่อชีอบเส่ด้ยคุณเนยคุณของแค่ ีดาโบมีเมืองวันเรียบร้อยหมดใครยมันขึ้นแล้วออกหมวกใหม่เลยเมื่อวานบอก่ก kind <of white. S 3> mm ิน hmm. um, ่ โอ้ไก่ก <ol> ัไก่อยู่ในบ้านขึงขังบ้านขอบคุณทุกๆกำลังใจในปฏิการตอนเราไปยทางออกมานะงวดไก่เลยทางลาดแต่นี่เนาะสบายดี